สวัสดีครับน้องๆ FC โก๋ดงมาปังซิ่งครับผม วันนี้มาหมายนี่เลยครับข้างทางเลย ออกจากสระทองมานะครับขายช่วงเที่ยงเนาะ ก็จะไปนู่นแหละครับประชาสามัคคีเลยครับช่วงเย็นนะครับผม เราไปเห็นหมายนี้ก่อนครับเนี่ยหมายข้างทางตรงนี้นะครับ หมายสวยนะครับตรงนี้ครับผมนี่ครับ ออกมานี่เลยออกมาจากหมู่บ้านไม่ไกลมากนะครับผม นี่ครับบริเวณนี้แหละจะลองตีดูครับมีตัวหรือเปล่า มาวัดกันนะครับ อ่านหมายเอานะครับผม หมายลกๆครับ นี่ใช้ตัวนี้ครับผม ไอ้แบ็คเนี่ยครับแบ็คสายลุยของผมนี่แหละครับลุยมันเลย มาจะมีตัวไหม ลุยจริงๆลกมากครับ หมายนี้ลกจริงๆครับผม มีตัวนะครับมีตัวขึ้นมาดูนะครับ ผมไม่รู้จะกัดนะ <laughs> ลองดูก่อน ลมก็แรงด้วยครับวันนี้ครับ จะออกมาไหมเนาะ มีตัวครับมีตัวไล่อยู่ครับผม เห็นตัวแล้วครับ ไล่แล้วครับอยู่มุมนั้นเลยครับผม ตรงนั้นนะครับ ไม่แน่นะครับผม ลุย ดูดิกัดไหม กัดไหม มันไล่อยู่นะครับเมื่อกี้เนี่ยครับ มันดันน้ำใส่ด้วยครับตัวใหญ่อยู่นะครับ โอ้ดันน้ำใส่อยู่หายไปเลย เจ็บแล้วหูย โอ้กัดด้วยครับแต่ระแวงมากครับผม <laughs> กัดแบบระแวงเลยครับ <laughs> เนี่ยมันดันน้ำใส่อยู่ตรงนั้นนะครับเห็นอยู่ครับนี่ครับ แต่กัดแบบระแวงมากครับ นี่ไงไปเหลือไหมล่ะว่าแล้วไง โอ้ตามมานี่ครับนี่ครับตัว ไซส์ขนาดนี้ครับยังโดนครับผม นี่ครับ ยังมีตัวอีกเยอะนะครับ อ่ะ
ไม้แต่เราไม่อยู่
โอ้โห
ตามกัดที่คือ
ฮะ
ตัวหน่อยยังกัด
<laughs> เนี่ยครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนกล้องก็เอียงเลย เนี่ยครับเห็นไหม ขนาดตัวไซส์ขนาดนี้ประมาณขีดกว่านะครับ2 ขีดนี่แหละ เนี่ยครับตัวนี้ครับ2 ขีดนะ เนี่ยยังเข้าเต็มปากเลยครับไม่ต้องส่งเลยครับพวกนี้ครับ เหยื่อดีเป็นอย่างนี้เลยครับผมเนี่ย70 บาทนะครับทักได้เลยนะครับน้องๆครับ70 บาทเท่านั้นนะครับผม โอเคเยี่ยมครับ ขอบคุณครับ